แล้วมีอะไรอีก ผ้าเหรอ เงิน 1,000 บาท 1,000 บาท เอา 2,000 บาท
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องของขวัญกันอันนี้นะคะ อย่าถามมามานะว่าซื้อที่ไหนพอดีมามากับจิมมี่ไปทานข้าวแล้วก็มีเด็กน้อยมาขายมามาก็เลยเมาให้จิมมี่หมดเลย จิมมี่จะแกะกล่องของขวัญใช่ไหมครับ
ใช่
โอเค แกะเลยอ้าวแล้วจิมมี่เอารถมาอย่างนี้จะแกะยังไงอะลูก
แกะได้ตรงนี้
ตรงไหน
ตรงนี้
ตรงนี้ แล้วตรงนี้มีไว้เพื่อ <laughs> วางรถเหรอ โอเค แกะเลยมา เอาไหนก่อน เอาข้างหลังก่อนดีกว่ามามาหยิบให้ มีกี่กล่องอะจิมมี่นับได้ไหม
1 2 3 4 5 6 7 8 9
ไม่ใช่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 กล่องครับ12 กล่องแล้วก็
เย้
13 14 15โอเคจิมมี่เอากล่องไหนก่อนหยิบเลย
เอากล่องนี้
ดึงเลย แกะกล่องแรกก่อน ดูสิว่า ได้อะไรมาบ้าง ทั้งหมดคือของเราหมดเลย หยิบออกมาจากถุง เป็นอะไร
ว้าว
ว้าวอะไรอ่ะ มีอะไร <laughs> มีอะไร ได้อะไร มันคืออะไร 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 ออกสักทีสิ เอาออก ฉีกไปเลยอ่ะ อะไรอ่ะ บัตร ATM หรอ บัตร VIP ด้วยจิมมี่ จิมมี่ได้บัตร VIP ด้วยอ่ะ <laughs> มีอะไรอีก อันนั้นเป็นอะไรอ่ะ
อันนี้
แมสกับอะไร
อันนี้
อันนี้เป็นอ๋อ ที่พันแผลอ้าวกล่องต่อไป กล่องต่อไป ฉีกไปเลย โอเค นี่เลย นี่อ้าวเป็นอะไรอ่ะ ฮะ เป็นอันนี้อีกแล้ววะ แล้วมีอะไรอีก ผ้าเหรอ เงิน 1,000 บาท 1,000 บาท เอา 2,000 บาท เอา 3,000 บาท ไอ้ 2,100 บาทนะคะ 2,000 เหรอ อันนี้อะไร อะไรลูก
ไม่รู้
ดูสิอันนี้เป็นลูกแก้ว
ลูกแก้วน่ะ
ลูกแก้ว โอเค เป็นอะไร อะไรอะ อะไรอะมาดูดิ อันนี้เป็น อ๋อที่เช็ดโทรศัพท์เอ้ยอันนี้มามาไว้ใช้งานได้ อันนี้เป็นที่เช็ดโทรศัพท์ แล้วก็เอ้ยมาสองอันเนี่ยสองอัน แล้วก็แมส พี่จีอันนี้คือเขาเป็นห่วงสุขภาพเรามากไปไหนให้ใส่แมสมีปะ มีปะ อันนี้คือ การ์ด โอเคต่อ
เดี๋ยวเรามาเล่นจอยกัน
ใช่เดี๋ยวเรามาเล่นการ์ดกันมีกับเอกกองที่สี่ เอ้าอีกแล้วเหรอ อะไรอีกแล้วมีอะไรอีกอ่ะ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้
ดูดิลูกแก้ว
เงิน
เงินอีกแล้วกับลูกแก้ว ลูกแก้วแล้วก็มีเหมือนรถจักรยานอยู่ข้างในไม่ใช่ นี่จะเป็นปืนใช่ปะ วางไว้ก่อนอ่ะนี่คือเราแกะไปทั้งหมดแล้ว12กล่องที่ได้มาคือมีผ้า อันนี้ผ้าพันแก้ปวด แล้วก็การ์ดแล้วก็ลูกแก้ว แล้วก็การ์ดเล่นนิดหน่อยคือทั้งหมด12กล่องมีเหมือนกันหมดเลยไหนจะไม่มีอะไรอยู่ในมือลูก
ลูกแก
ลูกแก้วโอเคไหนมาแกะกล่องใหญ่กันดีกว่า อันนี้คือกล่องเล็กที่เราได้มา ทั้งหมดมาดูกล่องใหญ่ ไหนมา มาดูกล่องใหญ่กันว่าเราจะได้อะไรบ้างจะไม่แกะเลยกล่องพารวย ว้าว ดึงแรงๆเลยลูก
แรงๆไม่ได้
ดึงแรงๆว้าวเปิดไหนเปิดเปิดเลย เป็นอะไร เป็นอะไร เป็นอะไรอ่ะ คืออะไร พารวยจริงๆอันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อที่แขวนปลาเป็นโมเดลแขวนมีอันเดียวเหรอลูกอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรเจล มีแค่นี้เหรอ
ใช่
กล่องที่สอง
กล่องที่สองนะ
กล่องที่สองนะ กล่องที่สอง กล่องที่สองจะเป็นอะไร จิมมี่บอกว่าอยากได้รถที่มันอยู่หน้ากล่องเนี่ย มันจะมีไหมเนี่ย เนี่ย อันนี้อะไร
ไม่รู้
การ์ด การ์ด อันนี้เป็นการ์ด
ใคร
ใครเป็นตัวอะไรอะ
มีผู้หญิง
ไหนไม่พูดตุ๊กตา ตุ๊กตาอันนี้มันตุ๊กตาการ์ด อันนี้ก็เป็นการ์ด อีกหนึ่งการ์ด
หมดแล้วมีแค่นี้
หมดแล้วไม่แค่นี้ โอเค กล่องสุดท้าย
อันที่สามนะ
ใช่ อันที่สามครับ กล่องสุดท้ายเลย ดึงเลย จะได้อะไร จิมมี่ขอแค่ได้รถจะมีไหม จะมีรถให้จิมมี่ไหม ดึง ดึง ดึงเลยลูก ดึงตรงนั้นแหละ ใช่ ดึงตรงสกอตเทปอะดึงตรงสีขาวๆ เป็นอะไร เป็นอะไรลูก อะไรอะไร ตุ๊กตาเหรอ เฮ้ย ตัวอะไร
ตุ๊กตา
ตัวอะไรอะ
หมาตุ๊กตา
หมา หมา ได้ตุ๊กตาหมา
หมดแล้วไม่ใช่
หมดแล้วเหรอ มีแค่นี้เหรอ อ๋อ อันนี้คือทั้งหมดที่เราได้มาเละเทะมาก
คือละตุ๊กตาหมา
รักตุ๊กตาหมา โอเค สำหรับคลิปนี้น้องจิมมี่ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเล่นของเล่นที่เล่นได้ก่อน บ๊ายบายหน่อยลูก
บ๊ายบา
บาย
ย อย่าลืมกดติดตามช่องน้องจีด้วยนะครับ Don't forget to subscribe Jimmy.